จะเปลี่ยนความเห็นคนได้หนึ่งเขาต้องมีศรัทธา คำว่าศรัทธานี่จะทำให้เขาเกิดความสนใจในการที่จะศึกษาสิ่งนั้น หากศรัทธาไม่เกิดในใจของคนนั้น เขาก็ไม่ศึกษา พอไม่ศึกษาเขาจะไม่รู้มีทางรู้ได้ และพระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้สอนทุกคน พระพุทธองค์เองก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหล่าสรรพสัตว์ได้ทุกชีวิต แม้แต่คนที่บวชในศาสนาของท่าน ในยุคของท่านเลยนะ ในยุคของพระพุทธองค์เนี่ย นักบวชที่บวชอยู่กับพระพุทธเจ้า ยังมีคนที่เห็นต่างกับพระพุทธเจ้าเยอะแยะมากมาย พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนทุกคนนะ ท่านสอนเฉพาะคนที่สนใจ ท่านสอนเฉพาะคนที่ใฝ่รู้ ท่านสอนเฉพาะผู้ที่มีนิสัย มีวาสนา ความทุกข์นี่แหละจะทำให้คนเกิดการสนใจว่า เฮ้ย ทำอย่างไรเราถึงจะออกจากทุกข์นี้ได้ จึงหาหนทาง ความทุกข์นี่เป็นเครื่องปลุกให้คนตื่น และแสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ที่มีนิสัยมีบารมีเต็มแล้วจะสัมผัสทุกข์นี้ได้ คนที่ไม่มีนิสัยไม่มีบารมี ต่อให้ทุกข์จนจะฆ่าตัวตายก็ไม่มีทางที่จะรู้จักศาสนา ไม่มีทางเลย คนที่มีนิสัยวาสนาทุกข์เพียงเล็กน้อย เขาก็หันหน้าเพื่อจะหนีออกจากทุกข์นี้ละ เรียกพวกม้าอาชาไนย